ดราม่าต่างแดน อินฟลูเอนเซอร์ไทย ถอดเสื้อเต้นบนหลังคารถ หน้าวิวภูเขาไฟฟูจิ จนสื่อญี่ปุ่นพาดหัวว่า ความอับอายของประเทศไทย เกิดอะไรขึ้น และทำไมเรื่องนี้ถึงร้ายแรงกว่าที่คิด สิ่งที่คุณต้องรู้คือร้านสะดวกซื้อ ลอสันแห่งนี้ คือหนึ่งในจุดที่คนญี่ปุ่นกำลังประสบปัญหา นักท่องเที่ยวล้นอย่างหนัก การกระทำที่ขาดมารยาทในที่สาธารณะอย่างการปีนรถ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องตลกแต่เป็นการไม่เคารพกฎระเบียบและวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสังคมที่เคร่งครัดเรื่องความสงบเรียบร้อยเป็นอันดับหนึ่ง ผลกระทบที่ตามมาไม่ใช่แค่ยอดวิว สื่อญี่ปุ่นได้รายงานเรื่องนี้แล้วอย่างรวดเร็ว ทำให้ภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวชาวไทย ถูกเหมารวมไปด้วย ซึ่งอาจนำไปสู่การออกกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้น หรือการมองชาวต่างชาติในแง่ลบ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่า การทำคอนเทนต์ต้องมี ความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมชาติเสมอ มารยาทในต่างแดนเป็นเรื่องสำคัญจริงไหม คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไร เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ